สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์วันนี้วันที่ห้านะครับกรกฎาคมนี่นะฮะมาส่งของให้แล้วนะครับสองเจ้าเมื่อวานนะครับ อันนี้ที่ผมบอกหลวงพี่ไปนะครับเดี๋ยวนี้ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับ กันของเสียหายแตกหักนะครับแล้วก็พระของคุณสมบัตินะฮะภูระยะนี่นะครับ เห็นไหมฮะ ทำไมไม่ชัดเลยอ่าเนี่ยสมบัติภูระยะนะครับ กับเอ่อของหลวงพี่นะครับ หลวงพี่ปิยวัฒน์นะครับ วัดพระธาตุอุโมงค์นะครับ จังหวัดเลยรอรับได้เลยครับเก้าไม้มงคลกาฝากชุดเล็กนะครับ แล้วก็เถาวัลย์ผูกแล้วก็ เถาวัลย์หลง นะฮะเถาวัลย์หลงกับเถาวัลย์ผูกนะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเตรียมจัดส่งครับกำลังจัดส่งอยู่นะครับเนี่ย นะฮะ เจ้าหน้าที่กำลังทำให้อย่างดีเลยครับ นี่ โอเค อ่ะนาทีกว่าแล้วโอเคนะครับขอสั้นๆแค่นี้นะฮะ ให้เห็นนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ขอบคุณครับ
วางก่อนเลย สักครู่